ต่อไปนางสาวสรัสนันท์ อรรณนพพร
ค่ะเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันสรัสนันท์ อรรณนพพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขตแปดพรรคเพื่อไทยนะคะวันนี้ดิฉันขอหารือท่านประธานสองเรื่องค่ะเพื่อนำเรียนกระทรวงคมนาคมเรื่องแรกคือแผนโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นกทมหนองคายนะคะระยะที่สองซึ่งรถไฟเนี่ยจะผ่านอำเภอพลค่ะจังหวัดขอนแก่นแต่ว่าไม่มีการจอด แล้วที่ผ่านมาประชาชนอำเภอพลอำเภอโดยรอบนะคะก็มีการร้องเรียนมาตลอดว่าขอให้มีการจอดมีสถานีได้ไหมนะคะอำเภอพลเนี่ยถือว่าเป็นอำเภอขนาดใหญ่ของจังหวัดขอนแก่นนะคะตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ค่ะมีศาลจังหวัดมีการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งผ้าไหมโลกนะคะจึงอยากให้กระทรวงพิจารณาเพื่อปรับแผนปรับโครงการเพื่อความสอดคล้องเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องจังหวัดขอนแก่นแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะเรื่องที่สองนะคะเรื่องนี้ดิฉันได้นำหารือท่านหลายรอบนะคะก็คือเส้นถนนสองศูนย์หกห้าค่ะอำเภอพลถึงอำเภอแวงน้อยความยาวยี่สิบสองกิโลเมตรนะคะหลังจากที่ได้ขอขยายถนน สี่เลนค่ะเป็นเวลาหลายสิบปีก็ต้องขอขอบคุณทางหลวงแขวงที่สามนะคะที่ได้อนุมัติบางส่วนมาค่ะก็ จึงขอนำเรียนต่อนะคะว่างบประมาณปีหกห้าอยากให้มีการ จัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้เส้นนี้แล้วเสร็จนะคะเพราะว่าเส้นนี้มีความยาวยี่สิบสองกิโลใช้งบประมาณสูงถึงสองร้อยล้านบาทนะคะจึงอยากนำเรียนให้ ทางหลวงให้ความสำคัญกับถนนเส้นนี้แล้วก็เพื่อ ทำให้แล้วเสร็จอย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ผู้สัญจร ผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับต่อไป